เตรียมตัวไหว้ท่านกฤษดาด้วย
สำหรับเจ้าของรถกอไก่ชอชิง 3219 ลพบุรีนะครับช่วยขยับรถท่านด้วยนะครับ 3219 ลพบุรีนะครับ หลังจากสูญเสียพระบิดานามว่าพระองค์ทรงบดินทร์ บัดนี้ราชบุตรกฤษดา ก็จะแต่งตั้งตัวเองเป็นจอมประมุขสืบทาน ชมบทบาท การไร่รำจาก พระเอกบ้านสามบ่อ พระเอกน้องบิ๊ก เป็นไงราชครู
เหลี่ยมเป๊ะเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เหตุการณ์ในท้องเรื่องมายาพิษสงจะเป็นไปอย่างไร ยังมีตอนสนุกให้พี่น้องได้ชมอีกเยอะศิลปินอีกมากมาย กราบขอบคุณสำหรับคณะเจ้าภาพในคืนวันนี้ ที่เกียรตินำทีมงาน ศรรามน้ำเพชร มาแสดงในงานครบรอบวันเสียชีวิตของคุณพ่อสมาน และ บรรจุอัฐิคุณแม่ ทองหล่อ วัดหญิงนะครับขอบคุณเจ้าภาพ ลูกๆหลานๆนะครับ ในขณะที่ราชบุตรกฤษดา จะขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ของพระองค์ทรงบดินทร์ เหมือนมีเงาของใครคนหนึ่ง ถีบให้กฤษดาตกจากบัลลังก์
พระองค์เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
เจ้ากฤษดา
ดูอะไรวะเนี่ย
ไอ้กฤษดา บัลลังก์แห่งนี้ ถ้ากูไม่อนุญาต ใครก็นั่งไม่ได้ แม้แต่มึงไอ้กฤษดา
เสด็จพ่อ